อะไรนะครับ
อ่ะทักทายกันเลย
อ๋อสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บผมแอมอนครับ
ผมโปรเกรสครับ
เป็นไงคะกับวันนี้มาร่วมงาน
ต้องบอกก่อนว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแล้วผมแบบตื่นเต้นมากๆเลยคือแบบยังไงอะตอนขึ้นเวทีไปก็แบบเงอะงะไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ คือแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบ
อืม
ขอบคุณทาง One Bangkok แบบทาง One Pride ด้วยครับที่แบบเชิญพวกเราสองคนมาครับ
พี่แอมอนล่ะคะ เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง ครับ
ใช่รู้สึกยังไงบ้างคะมาร่วมงาน
อ๋อจริงๆพอขึ้นเวทีไปก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่า อ่า คนเยอะมากแล้วก็มีแบบแขกผู้ใหญ่เต็มเลย
อืม
ใช่
ผมก็ทำตัวไม่ถูกเกร็งมากเลยครับ
ก็เลยเก่งๆกันนิดนึง
มีโชว์ด้วยเนาะวันนี้
<laughs> ใช่ครับ
ใช่
บอกว่าเป็นแบบเป็นโชว์แรกของยังไงเป็นอีเวนต์แรกตั้งแต่เข้า GMMTV มาครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงโชว์แรกวันนี้
ก็ถือว่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายอยู่พอสมควรเพราะว่าแบบเป็นเวทีที่แบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นเกียรติมาก
โชว์แรกก็แจกให้แฟนๆฮอปกันเลยนะ
ๆอุ้ยฮอปฮอปไหมอ่ะ ไม่รู้ฮอปหรือเปล่าอ่ะ
เราฮอปไหมล่ะเราสองคนอ่ะ
<laughs> แฮปครับแฮป
แอป
แฮป
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยเนาะใน
ใช่ คือแบบยังไงอ่ะต้องบอกว่าเป็นแบบเป็นงานที่ ใหญ่แล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากแล้วแบบผมตื่นเต้นจริง
แล้วก็มีเล่นเกมอะไรใช่ไหมเล่นเกมกันด้วยเนาะใช่ปะ
ๆเล่นเกมกันนิดหน่อย
อ๋อนิดๆหน่อยๆหอมปากหอมคอ
อยากให้ฝากกิจกรรมดีๆของ One Bangkok
อะไรนะครับ
ฝากกิจกรรม แทน
อ๋อ ฝากกิจกรรม One Pride Celebration 2025 ด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ฝากติดตามกันทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงของเราสองคน
เป็นยังไงครับ
เป็นไงย้ายมาอยู่ปีนี้แล้วก็มีอีเวนต์เรื่อยๆเลย
โอ้ เอ้ยมันจะเรื่อยๆไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแบบ ภูมิแพ้นิดนึงครับผม
หนาวหนาว
ใช่หนาวหนาว คือแบบ ก็ต้องบอกว่าเป็นแบบเข้ามาค่ายใหม่ก็รู้สึกว่า มันแบบมันสนุกมากแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบ enjoy มากๆนะครับ คือ ต้องบอกก่อนว่า GMMTV เป็นแบบค่ายที่ใหญ่แล้วก็เป็นค่ายที่ผมแบบใฝ่ฝันมานานมาก ที่แบบ เป็นค่ายในฝันของผมอะจริงๆจริง
เจอพี่ๆรับน้องหรือยัง แต่ใครรับน้องเราแล้วบ้าง
รับน้อง โดนไหมยังไม่โดนนะฮะ
เจอรับน้องบางคนพี่มาภาคิน
ยังไงยังไง
ใช่เขารับน้องผมว่าแบบ ไม่รู้ดิเขาแบบดูห้าวๆครับเขาเท่ดีครับผมชอบ
พี่คนรับน้องยังไง
เขาแบบเขาเดินมาแล้วเขาก็คุยอะไรผมไม่รู้แล้วก็อยู่ดีก็ แบบไม่รู้เหมือนกันแบบเขาแบบเป็นคนที่ energy เยอะมาก ใช่ผมแบบเห็นทุกคนแบบทำงานพี่นิวอีกคนหนึ่งพี่นิววี่คือแบบ คือพี่เขาแบบเป็นคนที่แบบผมรู้สึกว่าเป็นมืออาชีพมากๆคือตอนที่ไปถ่าย
อ๋อใช่
Live House ใช่ไหมครับแล้วคือแบบผมสองคนอ่ะผมกับม่อนคือแบบยังบอกมองกันเลยว่าแบบพี่เขาแบบโปรมากๆใช่
มีใครเราอยากเข้ามาในค่ายนี้มีใครที่แบบเป็น role ของเราไอดอลของเรา
ไอดอลไอดอลไอดอลแอลมอนคือใคร
ในค่าย
ในค่ายเหรอ ใช่ครับ พี่
อ่า
เจมีไนน์ไหม เจมีไนน์แล้วกันครับ เป็นรุ่นพี่
เอาจริง ถ้าเป็นไอดอลของผมก็แบบอาร์พี่โฟร์ครับ
เออได้เจอพี่เขาบ้างยังคะเคยได้
เคยเจอครับตอนนั้นเจอตอนที่แบบผมขึ้นไปแต่งหน้ามาครับแล้วก็มันเจอพี่เขาแบบเขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็ทักผมแบบเอ้ยโปรเกรสแล้วเขาแบบมาแต่งตัวอะไรเงี้ยเขาก็ไป แต่ก่อนไปเขาแบบเขาทักผมด้วยนะแบบบอกว่าแบบเจอกันโปรเกรสแล้วเออผมก็แบบมีกำลังใจแล้ว
เขาเป็นที่โรงเรียนเดียวกันด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่เขาเป็นศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลครับ
เออแล้วพี่แอลมอนนะคะกับเจมีไนน์เนี่ยเจอกันหรือยัง
พี่เจมีไนน์อะครับยังไม่ได้เจอครับ
ยังเหมือนยังไม่เคยเจอครับ
แต่เคยเจอแค่รอบเดียวครับ เอ้ยไม่ใช่รอบเดียว
เจอสองรอบ
เคยเจอที่แบบว่าที่ไม่ใช่มาออกงานด้วยกันนะครับเคยเจออยู่รอบเดียว
ใช่ เอ้าเหรอ
ใช่ก็คือตอนที่เข้าห้องน้ำ ครับ
เออ แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เขา
ผมก็ยินดีครับ ฝากด้วยฝากตัวด้วยครับ
อ่ะแล้วของเราสองคนล่ะคะนอกจาก fan meet แล้วมีอะไรที่แบบ plan อะไรที่สามารถบอกเราได้บ้าง
อ๋อก็ตอนนี้ก็จะแบบมีงานเรื่อยๆนะครับที่จะเข้ามานะครับก็ฝากทุกคนรอติดตามทาง GMMTV ด้วยนะครับทุกช่องทางเลยครับ
ไม่ยอมหลุดเลยนะไม่ยอมหลุดเลยนะ
ไม่หยุด
โอ้ไม่หลุดแน่นอน
เดี๋ยวโดนตัด
หลุดไม่ได้เดี๋ยวพี่เขามองแรง
เอออะถ้าอย่างนั้น fan day เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
<laughs> โอ้ fan day ก็เตรียมตัวอยู่ในช่วงแบบ ร้องซ้อมร้องซ้อมเต้นที่แบบบอกเลยว่าแบบ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เพลงเรียบร้อยยังเรื่องเพลงเรียบร้อยยัง
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในการแบบเรียนร้องเพลงแล้วก็แบบการอัดเพลงอะไรพวกนี้ครับ
อืม นะคะ
ก็ยังไงอะภาษาญี่ปุ่นเฮ้ยเฮ้ย
เออ ได้ได้
ผมต้องไปฝึกจริงนะเนี่ยครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
คือ ใช่คือผมกับม่อนอ่ะคือผมอ่ะเป็นคนที่แบบชอบภาษาญี่ปุ่นมากแต่ผมแบบไม่เคยเรียนเลยเพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันยาก แต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบมันต้องใช้ละ ก็เลยแบบอาจจะแบบไปจำคำแต่อาจจะไม่ถึงขั้นเรียน
อาจจะอาจจะยังไม่ถึงขั้น
เพราะว่าเรียนตอนนี้ไม่น่าทันแล้ว
ใช่
หรอผมทันหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะแบบ snake snake fish fish ได้อยู่ครับ
ใช่
แบบงูงูปลาปลา
งูปลาปลา
เออเออเออนอกจากเรื่องภาษาเรื่องเพลงแล้วสมมติถ้าเราไปถึงที่นั่นอย่างแรกเลยที่เราอยากทำเลยคืออะไร
ช้อปปิ้งครับ
อืม ช้อปปิ้งใช่ครับออปโปเขาบอกว่าอยากไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ผมเป็นคนชอบเดินแบบซูเปอร์มาร์เก็ตมากคือแบบมันแบบไม่รู้ดิแบบมันมีแบบขนมที่แบบไม่เหมือนที่ไทยครับที่แบบเออแบบเหมือนแบบทุกอย่างมันก็อร่อยไปหมดแหละ
อยากแบบไปดูแบบว่าบ้านเมืองเขาว่าแบบน่าจะดีนะฮะ
ใช่ไอ้ยผมอยากไปถ่ายรูปด้วย
อืม อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆละกันทั้งแบบแฟนไทยที่จะบินไปกับเราแล้วก็แฟน ที่รอเจอเรา
อ๋อ
ก็ฝากผลงาน GMMTV Fan Day 22 in Osaka ครับ วันที่ 20 โชว์วันที่ 20
ใช่แล้วก็สามารถซื้อบัตรได้ทาง Ticketpia ทุกช่องทางเลยนะครับผม
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ
เตรียมความฟินไปแจกแฟนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วิดีโอกล้องนี้นะ
ครับผม